เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะมาทำการรีวิว skin ระดับสีม่วงของเจ้า Black and White หรือว่าอู้ฉางในชื่อ skin ว่ามือมีดโลหิตนั่นเอง skin นี้เป็น skin ระดับสีม่วงนะครับผมสุ่มในลูกแก้วกาชาลูกที่สามของซีซั่นสิบซึ่งรูปร่างหน้าตาและธีมของชุดนี้จะเป็นชุดชาวจีนเหมือนกันกับเกอิชาที่เราลงคลิปไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับผมโดยรูปร่างหน้าตาของเขาฮะก็จะมีการสวมใส่หมวกนะครับผมผมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะยาวมากๆมีการมัดผมไว้ด้วยฮะใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวยาวแล้วก็มีลายสีน้ำเงินแดงอยู่ด้านขวาสวมใส่กางเกงขายาวฮะแล้วก็รองเท้าหนังนั่นเองส่วนร่างแบ็คมีความคล้ายคลึงกันฮะเกี่ยวกับชุดการแต่งกายแต่ว่าจะเป็นโทนสีดำเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในเกมเพราะว่าหน้านี้มันไม่สามารถดูร่างแบ็คได้นั่นเองฮะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมพร้อมๆกันเลยครับผม แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาของร่างไว้ของอูฉางนั่นเองนะครับผมมีการเคาะทางด้านของไม้เท้าฮะผมว่าน่าจะอยู่แถวๆหลังบ้านสองชั้นหรือไม่ก็สถานีหนึ่งเราเช็คที่หลังบ้านสองชั้นกันก่อนฮะเจอหรือเปล่าเหมือนไม่มีใครอยู่ฮะเดี๋ยวเราดึงร่มกลับมาฮะแล้วตรงนี้มีหูอยู่ใกล้ๆฮะต้องเดินเช็คกันก่อนฮะถ้าเกิดหูผมไม่เพี้ยนน่าจะเป็นตัวตาบอดแล้วเป็นตัวตาบอดจริงๆฮะอยู่บริเวณด้านหน้าปาร่มกลับไปก่อนแล้วสลับร่างเป็นร่างแบงค์แล้วอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้เลยแล้วตบไปก่อนหนึ่งทีครับผมเอาละฮะสาวตาบอดโดนตบไปก่อนแล้วนะครับผมเขาวิ่งกระพกกระเพกไปด้านหน้ามีทางด้านของแผ่นไม้อยู่สองแผ่นจะทันแผ่นไม้หรือเปล่าแล้วแบ็คแอนด์ไวท์ตามมาแล้วตบไปรูปไปเลยฮะโอ้โหได้อย่างรวดเร็วอยู่เหมือนกันนะจังหวะนี้อุ้มขึ้นมานะครับผมสำหรับในเกมนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าผมเจอตี้สี่นะครับผมมาด้วยกันสี่คนนะครับมีราชินีน้ำหอมมีแพทริเซียมีตาบอดแล้วก็ผู้อย่างรู้นั่นเองฮะมองหาเครื่องสั่นๆผมเป็นเครื่องสั่นๆอยู่บริเวณตรงนี้ปารบกันไปก่อนสาวเช็คกันไปจะมีคนอยู่หรือเปล่าแล้วเหมือนเห็นเงาแวบๆวิ่งฉีกมาด้านขวาฮะเอาล่มเก็บมาแล้วเป็นทางด้านของราชินีน้ำหอมกดกระดิ่งติ่งหูเข้าไปมีการฉีดน้ำหอมแล้วตกไปก่อนฮะสำหรับทางด้านของ Black and White ทางด้านของ skill ของเขาค่อนข้างมีความสำคัญมากๆฮะต้องพยายามปลดล็อก skill ให้เร็วที่สุดนั่นเองตรงนี้ทำลายแผ่นไม้กันไปแล้วราชินีน้ำหอมวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับไล่กันมาเรื่อยๆกระดิ่งติ่งหูไปอีกหนึ่งรอบฮะกดโดนหรือเปล่าแล้วก็ไม่โดนแล้วตีปลดล็อกไปอีกหนึ่งทีเอาละครับผมวิ่งไปกระแสสลับกำลังจะไปช่วยทางด้านของสาวตาบอดแล้วจะช่วยได้หรือเปล่าตรงนี้ปาร่มกันไปแล้วก็ทำการวาร์ปครับเปลี่ยนมาเป็นร่างขาวหรือร่างไว้ฮะราชินีน้ำหอมจะช่วยเลยหรือเปล่าฮะเหมือนจะยังไม่ช่วยฮะถ้างั้นทำความเคารพฟ้าดินไปก่อนหนึ่งรอบอาริกาโตโกเซมาสอันนี้ถูกภาษาเนี่ยอันนี้น่าเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่น่าจะใช่แล้วผมจะช่วยกันแล้วหรือยังเราช่วยกันขึ้นมาจังหวะนี้เราตบไปก่อนฮะเป็นทางด้านของราชินีน้ำหอมฮะมารับ damage แทนเพื่อนร่วมทีมนั่นเองฮะเราจะไล่กันต่อซิปเปอร์โซกันมานะฮะแล้วก็สาวตาบอดอยู่บริเวณด้านหน้าฮะเดี๋ยวเราจะรอให้นกหมดก่อนฮะเดี๋ยวเราค่อยตีก็ได้ฮะไม่ต้องรีบฮะเครื่องถอดรหัสเหลืออีกสี่เครื่องปาล่มไปแล้วมาดักอยู่ด้านหน้าตรงนี้กดกระดิ่งติ่งหูเข้าไปอืมแล้วก็ข้ามไม้กลับไปก่อนนะฮะ เดินไล่ตามกันต่อนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนกระดิ่งติงหูไปอีกหนึ่งรอบตรงนี้ไม้มันเยอะแล้วอู้หูโดน stun ไปเลยฮะเข้าไม้ไม่ได้ระวังฮะสำหรับร่างแบ็คฮะแล้วต้องไล่กันต่อจะยาวหรือเปล่างานนี้เครื่องถอดรหัสยังเหลืออีกสี่เครื่องฮะแล้วมีเพื่อนร่วมทีมของเขามา support แล้วมีการยืนมาอย่างเงี้ยต้องตบไปก่อนหนึ่งทีฮะสำหรับแพทริเซีย แล้วสาวตาบอดฮะวิ่งบริเวณด้านหน้ามีไม้อยู่ประมาณห้าแผ่นฮะ warp กันมาจังหวะนี้แล้วซิปเปอร์โซไม่โดนมีการพับไม้อีกแล้วทำลายแผ่นไม้กันไปฮะ หญิงตาบอดฮะจะพยายามยื้อเวลาให้กับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงว่ามีแพทริเซียมา support อยู่ใกล้ๆด้วยเครื่องถอดรหัสไปอีกหนึ่งเครื่องแล้วตรงนี้โดนสาบไปอีกหนึ่งรอบฮะ มีไม้อีกสามแผ่นบริเวณตรงนี้จะรอดหรือเปล่าตีไปตรงนี้แล้วโดนสาบไปด้วยฮะทำลายแผ่นไม้กันไปไม้เหลือสองแผ่นบอกเลยไม้หมดก็จบการพับไม้กันแบบรัวๆพับไม้กันแบบยาวๆแล้วจะตบเข้าไปอีกหนึ่งทีเป็นแพทริเซียร่วมไปก่อนแต่เราจะไม่สนใจเราเอาทางด้านของหญิงตาบอดหรือว่าสาวตาบอดของเราตอนนี้เครื่องถอดรหัสเสร็จไปแล้วสามเครื่องกดกระดิ่งตีงูแล้วก็เรียบร้อยครับผมเอาละครับผมเป็นทางด้านของสาวตาบอดจะตายเป็นคนแรกแล้วฮะจับขึ้นมาก่อนปล่อยไม่ได้ฮะถ้าเกิดปล่อยเข้าไปนี่บอกเลยว่าเครื่องถอดรหัสอาจจะไปไวกว่านี้ก็ได้นะฮะและตรงนี้บริเวณบ้านสองชั้นฮะมีทางด้านของเก้าอี้จรวดอยู่นั่นเองฮะเดี๋ยวเราจับวัดตาสั่งแล้วปล่อยจรวดไปที่ดวงใจกันเลยครับผมเรียบร้อยตายหนึ่งคนแน่นอนฮะกลับมาเอาทางด้านของแพทริเซียกันต่อฮะจะลุกได้แล้วหรือยังฮะกดกระดิ่งติงหูเช็คกันก่อนแล้วเหมือนจะยังไม่ได้ฮะอุ้มขึ้นมานะครับผมเก้าอี้ไม่ได้ไกลมากครับผมแต่ก็ไม่ใกล้ฮะถ้า Survivor เอาทางด้านของดิ้นเร็วมานี่อาจจะหลุดได้นะฮะต้องระวังกันด้วยนะครับผม ตรงนี้เหลือสองเครื่องฮะกับอีกสามคนฮะเก้าอี้อยู่ตรงนี้จับนั่งเรียบร้อยเป็นคนที่สองฮะมองหาเครื่องสั่นๆกันหน่อยนะครับผมตรงนี้เหมือนจะมีปาร่มกันไปก่อนไหมล่ะปาร่มกันไปเขียวๆตรงนั้นเป็นทางด้านของผู้อย่างรู้กดทางด้านของซิปเปอร์โซไปแล้วเหมือนจะติดซิปเปอร์โซด้วยเดินเข้าป่าแล้วตบไปก่อนหนึ่งทีครับผมทางด้านของผู้อย่างรู้ฮะหรือว่าเสียของเรานั่นเองเซปเปอร์โซไล่ตามมาอีกหนึ่งรอบฮะแล้วแพทริเซียมีการช่วยกันไปเป็นที่เรียบร้อยฮะอย่างที่บอกฮะเขามาเป็นตี้เดียวกันฮะเขาจะช่วยกันดีจริงๆนะครับผมแล้วรวบไปอีกหนึ่งคนสำหรับทางด้านของผู้อย่างรู้มี skill หูอยู่ใกล้ๆอุ้มขึ้นมาก่อนไม่รู้แพทริเซียจะมาหรือเปล่าฮะเดินกันไปเก้าอี้ไม่ไกลกันมากฮะจับบัตตาสั่งอีกหนึ่งคนนะครับ skill หูชัดเจนมากๆแล้วเราเจออยู่ตรงนี้ฮะไปทางด้านของราชินีน้ำหอมมากดกระดิ่งติ่งหูกันไปฮะจังหวะนี้แล้วโดนไปด้วยนะครับผมจะข้ามหรือเปล่ายังไม่ข้ามทำลายแผ่นไม้กันไปก่อนสำหรับ MOBYDICK เอาละครับผมดูทางด้านของ skin กันไปด้วยนะเพื่อนๆอย่าดูรูปเกมกันจนเพลินนะครับผมตรงนี้กดกระดิ่งติ่งหูกันไปฮะแล้วราชินีน้ำหอมกระโดดข้ามมาเพื่อจะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมฮะแล้วจะช่วยทันเฟสหรือไม่ฮะยืดยืดเยินเยินแล้วมีการสับหลอกอีกแล้วทำการคัดละวะฝาดินแล้วตบไปอีกหนึ่งทีเป็นทางด้านของราชินีน้ำหอมโดน damage ไปเอาละครับผมไล่ตามคนเดิมกันก่อนนะผู้อย่างรู้กดกระดิ่งติ่งหูฮะบอกเลยว่ามีสะดุดล้มแล้วยังไงกดกระดิ่งไม่โดนแล้วอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับผมเอาละครับผมจะจับอุ้มขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็นเฟสที่สองสำหรับผู้อย่างรู้เครื่องตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันนะฮะเสียงแบบคือน่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จับนั่งเป็นรอบที่สองจะเป็นใครเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมทำลายแผ่นไม้กันไปก่อนนะจังหวะนี้ ดูรอบๆกันหน่อยอยู่ตรงไหนตรงนี้มีเครื่องอยู่ฮะปาร่ม sound check กันหน่อยมีใครอยู่หรือเปล่าแล้วอยู่กันถึงสองคนแล้วฮะดึงร่มกลับมานะครับผมตรงนี้สามารถกดกระดิ่งติงหูแล้วยังไงแพทริเซียแล้วโดนตบไปก่อนหนึ่งทีมีสาบสามอยู่ในมือนะครับผมต้องระมัดระวังด้วยปาร่มกันไปแล้วจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างขาวแล้วซิปเปอร์โซอู้หูแล้วโดนสาบขั้นสาบไปด้วยเหมือนกันนะโอ้โหเรียบร้อยอุตส่าห์ซิปเปอร์โซมานะครับผมปาร่มมาแล้วไล่ตามจี้ตูดกันต่อยังไงผู้อยากรู้แล้วเรียบร้อยแล้วฮะถึงแม้จะมีท้ายบอกเลยว่าร่วงแน่นอนแต่เครื่องใกล้ๆใกล้จะเสร็จแล้วด้วยนะครับต้องเร่งมือแล้วครับผมอูฉาหรือ Black and White หยิบทันหรือเปล่าแล้วหยิบขึ้นมาทันเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยถ้าเกิดจับหน้าเก้าอี้รอบนี้ตายแน่นอนแล้วเหมือนเก้าอี้มันจะไกลเหลือเกินแล้วแพทริเซียมาอยู่ standby อยู่ใกล้ๆฮะแพทริเซียต้องระมัดระวังฮะเพราะเขาสามารถที่จะสาบแล้วให้เพื่อนร่วมทีมเขาหลุดได้นั่นเองเก้าอี้อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับผมส่วนผู้อย่างรู้ก็ดิ้นเหลือเกินแล้วก็หลุดจริงๆด้วยนะครับผมหลุดเป็นที่เรียบร้อยต้องไล่กันใหม่แล้วครับผมตรงนี้ป่าล่มกันไปแล้วจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างแบ็กกดกระดิ่งติ่งหูเข้าไปจังหวะนี้ไล่ตามจี้ตัวกันต่อกดกระดิ่งหนึ่งรอบแล้วก็ตบไปเรียบร้อยครับผมจะจุดเครื่องเลยหรือเปล่าแล้วจุดเครื่องจริงๆแล้วตบเข้าไปหนึ่งทีฮะเรียบร้อยฮะผู้อย่างรู้ตายแน่นอนนะครับผมจังหวะนี้ยังไงแพทริเซียจะช่วยหรือไม่ช่วยแล้วเหมือนจะไม่มาช่วยแล้วฮะ วิ่งหนีไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผม sound check ที่ทางด้านของประตูกันก่อนจะเจอใครหรือเปล่าวาร์ปเข้ามาเจอทางด้านของราชินีน้ำหอมกดกระดิ่งตีหูเข้าไปไล่กันป่าแล้วตบรวบไปอีกหนึ่งนะครับผมแพทริเซียฮะจะมาช่วยเพื่อนร่วมทีมหรือว่าจะออกเลยนะครับ ตรงนี้มีเก้าอี้กันอยู่เดี๋ยวเราต้องทำการปาร่มแล้วฮะแล้วก็ไปเช็คอีกประตูหนึ่งฮะต้องวัดดวงนะฮะว่าเขาจะมาช่วยเพื่อนหรือเขาจะเปิดประตูออกนั่นเอง เราปาร่มกันก่อนนะไม่รู้ว่าร่มจะถึงหรือเปล่าฮะโยนไปจะเปลี่ยนเป็นร่างขาวนะฮะก็จะใช้ทางด้านของซิปเปอร์โซได้อีกหนึ่งรอบปาร่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยมี skill หูเกิดขึ้นอยู่บริเวณตรงนี้ฮะแล้วต้องซิปเปอร์โซบาแล้วรอยเท้าอยู่ตรงนี้ฮะบอกเลยไม่รอดแน่นอนทางด้านของแพทริเซียแล้วก็อืมซาไปอีกหนึ่งทีง้างแล้วตบเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โห งานนี้เก็บสี่อย่างสวยงามฮะแล้วเราก็ได้มาดูชุดของ Black and White ตอนท้ายนิดนึงนะครับผมค่อนข้างจะสวยงามมากๆฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวทางด้านของ skin นะเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม MOBYDICK Channel กันไปด้วยวันนี้ได้จากลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ